ช่วงนี้จังหวัดฉะเชิงเทรามีแต่กิจกรรมดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้จะชวนมาดูควันหลงการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่จังหวัดฉะเชิงเทราตามมาดูกันนะคะ
เมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาจังหวัดฉะเชิงเทราได้มีโอกาสให้การต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางมาลงพื้นที่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นธรรมดานะคะ ใครๆที่มาเยือนเมืองแปดริ้ว ต้องมากราบสักการะหลวงพ่อโสธร สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแปดริ้ว พระราชภาวนาพิธานท่านเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร ท่านก็ได้ให้ศีลให้พร มีแมงหวี่แมงวันรายงานข่าวแจ้งว่าท่านเจ้าอาวาสขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีมีสุขภาพแข็งแรง เนื่องจากช่วงนี้เป็นที่รู้กันดีว่าท่านนายกเจ็บมือ โดยมีการสวมถุงพยุงมือมาด้วย ได้รับพรอันเป็นสิริมงคลแล้ว ท่านนายกต้องอาการดีวันดีคืนแน่นอนเลยค่ะ จากนั้นก็เดินทางไปที่อบจ.ฉะเชิงเทราโดยมีท่านขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราท่านกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ นายกอบจ.ฉะเชิงเทราหรือท่านนายกไก่ พร้อมด้วยกลุ่มพลังมวลชนแปดริ้วให้การต้อนรับค่ะ ชาวแปดริ้ว warm welcome ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะด้วยชุดการแสดงบารมีหลวงพ่อโสธร โดยชมรมพุทธรักษาและระบำมุสิกวาหนะที่น่ารักของโรงเรียนวัดสัมปทวน เป็นสองชุดการแสดงที่ท่านนายกออกปากชมว่าสวยงามและมีความหมายดีอีกด้วยนะคะ ท่านนายกได้กล่าวบนเวทีว่าขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาแปดริ้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว ครั้งแรกมาปลูกต้นไม้ที่อำเภอท่าตะเกียบ ครั้งที่สองมาตรวจดูโครงการ อี อี ซี และครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม เพื่อมาเปิดสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธี บรมราชาภิเษก พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริเวณด้านหน้าอบจ.ฉะเชิงเทรา นอกจากนี้ยังชมจังหวัดฉะเชิงเทราว่าเป็นจังหวัดที่สะอาด สมเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเที่ยวน่าลงทุน มุ่งสู่การเป็นเมืองสมาร์ทซิตี้อีกด้วย จากนั้นก็ได้ร่วมกันเปิดป้ายสวนเฉลิมพระเกียรติอย่างเรียบง่ายและงดงามค่ะ มาดูโมเมนต์ระหว่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีทักทายชาวบ้านนะคะ ทุกคนมาขอเซลฟี่บ้าง บางคนก็ร้องบอกนายกว่ารักนะจ๊ะ เป็นที่ครื้นเครงสนุกสนานเลยค่ะ ส่วนตัวดิฉันขอแอบมาชื่นชมสำนักงานอบจ.ฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่งเป็นสำนักงานที่ออกแบบได้สวยงาม จัดแลนด์สเคปได้อย่างลงตัว ข้าราชการเจ้าหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส สมเป็นหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีภารกิจหลักในการให้บริการประชาชนอย่างแท้จริงเลยนะคะ อดไม่ได้ที่จะชื่นชมสวนเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าสำนักงานอบจ.ฉะเชิงเทรา สวนนี้เปิดให้บริการประชาชนตั้งแต่ตีห้าถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ มีอุปกรณ์เด็กเล่น เครื่องออกกำลังกายภายในสวนที่ร่มรื่น นึกในใจอยากย้ายบ้านมาอยู่ใกล้ๆ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติของอบจ.ฉะเชิงเทราซะแล้ว จะได้มาเดินออกกำลังกายทุกวัน หุ่นของดิฉันจะได้ fit and firm มากกว่านี้นะคะ ท่านผู้ชม